รักมากก็เกลียดมาก เบล่ากัตมานกับเบนฟิก้า เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว ในช่วงปี ห้าสิบถึงหกสิบ เบล่ากัตมานคือโค้ชที่ดีที่สุดของเบนฟิก้า เป็นผู้ค้นพบยอดนักเตะอย่างยูเซบิโอ และสร้างทีมเบนฟิก้าให้อยู่ในยุคทอง จนสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ถึง สอง สมัย อย่างไรก็ตาม เส้นทางการคุมทีมเหยี่ยวลิสบอนของเขานั้นได้จบลง เนื่องจากเขามีเรื่องบาดหมางกับบอร์ดบริหาร จนทำให้เขานั้นถูกปลดออก เรื่องของเรื่องก็เป็นเพราะว่าเขานั้นของงบซื้อตัวเพิ่ม แต่บอร์ดบริหารบอกว่าไม่ โดยกัตมานนั้นรักเบนฟิก้ามาก และเหตุการณ์นี้ทำให้เขานั้นเกิดอาการยิ่งรักยิ่งเกลียด เขาประกาศลาออกด้วยตัวเอง แถมก่อนลาออกนั้นยังสาปแช่งไว้ด้วยว่า ทีมทีมนี้จะไม่มีวันคว้าแชมป์ยุโรปไปอีก หนึ่งร้อย ปี ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แม้กัตมานจะเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แต่จนทุกวันนี้เบนฟิก้าก็ไม่เคยคว้าแชมป์ยุโรปไม่ว่าจะเข้าชิงรายการไหน อีกกี่ครั้งก็ตาม เรื่องนี้ทางบอร์ดบริหารเคยให้ศิษย์เอกอย่างยูเซบิโอวางช่อดอกไม้ที่หลุมศพเพื่อขอขมาแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่คำสาปนี้ก็ยังไม่ถูกปลดออกเสียที รับชมข่าวสารฟุตบอล และที่เด็ดบอลเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามหกห้า วี เก้า